สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปดูกาฮีนะคะ อดีตสมาชิกวง After School มาเต้นเพลงLALISAของลิซ่าในรายการมามาดิไอดอลนะคะ บอกเลยว่าในรายการนั้นฮือฮามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาดูในนั้น หรือผู้เข้าแข่งขันและรวมถึงคณะกรรมการด้วย บอกเลยว่าฮือฮาหนักมากจริงๆนะคะ บอกเลยว่าอ้าปากค้างคำนี้มีจริงๆ หลังจากหนุ่มๆในรายการได้เห็นกาฮีเต้นเพลงLALISAซึ่งกาฮีก็ cover ท่าเต้นได้เป๊ะมากๆด้วยสำหรับกาฮีนะคะ อดีตสมาชิกวง After School บอกเลยว่าในอดีตนั้น กาฮีเป็น center ของวงเต้นเก่งมากๆ และนับตั้งแต่เดบิวต์ในปี 2009 นะคะ ชื่อ After School ก็โด่งดังและเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศเกาหลีและก็ต่างประเทศด้วย และสำหรับประวัติของวง After School นะคะ เป็นวงนักร้องหญิงสังกัดค่ายเพลง Pledis Entertainment ในปีคศ 2009 นะคะสำหรับวงนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพลงของวงสามารถติดชาร์ตได้รับความนิยมทั้งในประเทศเกาหลีและก็ต่างประเทศด้วย และมากับซิงเกิลที่ 6 นะคะ ได้รับการยกย่องในการเต้นแบบ pole dance นะคะ จากนิตยสารบิลบอร์ดในปีคศ 2017 เรียกได้ว่าวง After School นะคะ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งทศวรรษในขณะนั้นเลยก็ว่าได้ และเรามาดูโฆษณา Spotify นะคะ ในประเทศไทยของเรานะ ใช้เพลง Money ของลิซ่าแถมบอกจำนวนคน stream ด้วย ถ้าใครเห็นแล้วต้องบอกเลยว่าดีใจมากๆ โดยเฉพาะบลิงนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เห็นนะคะ เปิดทีวีไว้ได้เลยนะคะ รับรองว่าได้เห็นแน่ๆ เพราะโฆษณา Spotify ตัวนี้นะคะ ออกทางทีวีในประเทศไทยของเรา แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางค่าย YG บอกว่าไม่สามารถทำ MV ได้เพราะเพลงมันนี่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมกับเด็กนะคะ แต่ล่าสุดรายการเด็กนะเขาก็เอาเพลงมันนี่ไปทำตลาดเด็กด้วย แต่มีการปรับเนื้อหานิดหน่อยนะคะ ทุกคนแต่หลายๆคนที่เข้าไปฟังเนี่ยก็บอกว่าเพลงออกมาได้น่ารักมากๆด้วยเช่นกันนะคะ บอกเลยว่าทั้งสองเพลงของลิซ่าตอนนี้นะคะ เป็นกระแสความนิยมสุดๆ ใครจะทำโฆษณาอะไรนะคะ ก็ต้องเอา2เพลงนี้ไปเป็น sound นะคะและในแอป TikTok นะคะ ก็มีคนเอาไปใช้ทำคลิปกันเยอะมากๆด้วย เรียกว่าฮอตสุดๆนาทีนี้ก็เพลงLALISAและเพลงมันนี่ค่ะ โอเคกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ